สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวาวามากับน้องๆเกิร์ลกรุ๊ปน่ารักเลยค่ะ3คน อันนี้วงอะไรคะแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเราวงดาเวลล่าค่ะ
ดาเวลล่าค่ะ
ค่ะทีนี้ทีละคนเลยค่ะ
ได้
ได้ค่ะ น้ำ Davella ค่ะ
ค่ะ พัด Davella ค่ะ
ฟ้า Davella ค่ะ
จะถามว่าตอนนี้มีเพลงอะไรที่ออกมาแล้วยังคะเพลงเนี่ย
อืม
แล้วก็เพลงที่กำลังแนะนำตอนนี้แนะนำว่าเพลงอะไร
น่าได้
เป็นแบบไหน
ได้
และการเต้นยังไง
ได้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ตอนนี้เรามี 2 เพลงนะคะ เพลงแรกปล่อยไปแล้วค่ะ เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลเดบิวต์ชื่อว่า tiktok ใจมันสั่นค่ะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เพิ่งปล่อย Official Audio ออกมานะคะ เป็นเพลง You Are the One เป็นซิงเกิลที่ 2 ของพวกเราค่ะ แล้วก็กำลังจะมีการถ่าย MV ด้วยนะคะ ก็ฝากรอติดตามพวกเราด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้มีผลงานที่ไหนบ้างคะที่จะไปแสดงที่ไหนบ้างตอนนี้มีหรือยัง
อ่า
อ๋อ ก็ผลงานช่วงนี้นะคะ เราก็จะออกตามงาน แต่ว่าก็ยังไงเนี่ยสามารถติดตามตารางงานของพวกเราได้ทาง Instagram ค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
อินสตาแกรมชื่อแนะนำด้วยนะคะ
Instagram นะคะ พวกเราชื่อว่า davella.official ค่ะ ก็จะเจอพวกเราทั้ง 3 คนเลยนะคะ davella.official ค่ะ
ขอเพลงที่แบบว่า TikTok
อ๋อได้เลยค่ะ
นิดหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ
ได้เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวพวก
ให้ดูสักหน่อย
ค่ะ
เราโชว์เต้น
หนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะหนึ่งสองสาม
เกิดใจมันติ๊กตอกติ๊กตอกเต้นอยู่อย่างนั้นติ๊กตอกติ๊กตอกเก็บเอาไปนอนฝัน
ค่
ค่
ประมาณนี้
ะ
ะอันนั้นขอฝากข่าวเด่นวันนี้ขอฝากน้องๆ
ค่ะ ดาเวลล่า
ดาเวล่า
Davella ไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับของเรานะคะของแฟนข่าวเด่นวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คือว่าน่ารักแล้วก็อนาคตดีสดใสต่อไปแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วาวาแล้วก็ขอบคุณด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ